เอาครับ วันนี้ได้มาไถนาเจ้าของครับ <laughs> คันเดิมครับ ที่ถ่ายลงไปคลิปก่อน รถป๋าเหงียม มีแต่น้ำเลยครับช่วงนี้ ดูด้านข้างก็ปล่อยมาแล้ว เต็มเลยฮะ น้ำมาเร็วมาก <laughs> ตอนนี้ก็เข้าฝนแล้วด้วย ทำนาครั้งแรกด้วยหรือทำเอง จะไม่รู้จะประสบความสำเร็จไหม มาก็เจอช่วงหน้าน้ำพอดีไถไม่ทันครับ ด้านข้างๆนี่เขาได้ไถบิ่งเดียวครับ นอกนั้นน้ำท่วมหมด นี่ครับ เป็นปัญหาตอนตรงนี้เลยครับ น้ำคลองเล็ก ลืมปิดตอนช่วงเมษาน้ำเข้านาเต็มเลย เปิดไว้นะไม่เป็นไร ลองดูตั้งหลักใหม่ งานยันมาป๋าศีลงานโคลนเลยครับ ลืมผ่านลง ยำก่อนฮะ ยำแล้วก็ยำไป ติดกันจมเนี่ย ก็ยังไม่เคยไถตอนน้ำท่วมไม่รู้จะจมไหมครับ รอลุ้นดู ภาวนาไม่ให้จมนะนกเอี้ยงก็มารอกิน รอดู มีปลาไหม ปลาเข้านาบ้างไหมครับ น้ำไหลขนาดนี้ไม่ติดครับ สวยๆครับ ตรงนี้ก็เป็นปลวก รูน้ำออกจากรูปลวกเต็มเลยฮะ อ่ะ คลิปสั้นๆมาฝากครับ ไม่ก็ไม่ทิ้งช่อง ถ่ายไปเรื่อยๆครับ